เต๋อฉันทวิชช์ยอมรับจากใจหลงใหม่ดาวิกาหวานกันมาตลอด 4 ปีค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับคู่รักคู่นี้เนี่ยเพิ่งจะฉลองความรักไปครบรอบ 4 ปี สร้างความประทับใจให้กับแฟนคลับจำนวนมากค่ะ ซึ่งวันนั้นคุณเต๋อและคุณใหม่แต่งตัวสวยและหล่อกันทั้งคู่ แฟนคลับเองเนี่ยต่างเข้ามาแซวกันเพียบ ล่าสุดทำเอาแฟนคลับฟินอีกแล้วค่ะ หลังจากนั้นของเต๋อออกมาโพสต์ภาพขณะที่กำลังยืนชิวๆระบุเอาไว้ว่าไม่ต้องตามมาผมหลง งานนี้สาวใหม่รีบคอมเมนต์ทันทีว่าหลงหนูหลงหนู ในเวลาต่อมาทางด้านฝ่ายชายก็เข้ามาคอมเมนต์ว่าหลงมากๆ ต้องบอกว่าแม้ความรักจะ 4 ปี แต่ก็ความหวานยังไม่เคยมีลดลงเลยละค่ะ เป็นยังไงมาติดตามความน่ารักของทั้งคู่ไปพร้อมๆกันค่ะ